ทองแดงนะครับ พัก3วิ
สวัสดีค่ะวันนี้แอดมินก็จะพามาชมเครื่องตัดสายไฟไฮดรอลิกแบบไร้สายของ Milwaukee 18 โวลต์นะคะ เป็นรุ่น M18 HCC-0C ซึ่งจุดเด่นของตัวนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนหัวเป็นหัวสำหรับตัด ACSR ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อตัวใหม่นั่นเองค่ะ
สเปคจริงๆของหน่วยงานของรัฐเนี่ยมันสเปคไว้เลยนะ มี1ปุ่ม release 2หัวสามารถหมุนได้น้ำหนัก นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จ ปึ๊บถ้าไม่ได้จังหวะจะมีปุ่ม release นะครับ เครื่องทุกตัวจะมีปุ่ม release ตัดปึ๊บไม่ได้จังหวะ release ทองแดงนะครับ พัก3วิ นะตัดปลายก็ได้มันจะไม่บิด ครับ ตัวนี้หัวมันสามารถตัดอลูได้ทองแดงได้ถึง350 องศามิลนะครับตัดปุ๊บ นะครับ ถ้าสายที่มีแกนเหล็กล่ะหัวมันสามารถเปลี่ยนสะดวกนะครับง่าย นะฮะเปิดครับนะฮะ เนี่ย สายที่ว่าผูกเสาเหล็กเนาะจะมี50 95 185ครับอันนี้ผมลองไว้เพื่อว่ามันจะดีดใส่ลูกค้าครับ ไม่จำเป็นว่าเป็นสายไฟหรือว่าหัวน็อตต่างๆตัวนี้ก็ตัดได้ลูกค้าที่ว่าต้องการเข้าที่แคบๆต่างๆสะดวกน้ำหนักเบา ถ้าปากมันเสียหรือบินมันสามารถซื้อแยกขายได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งเซ็ต
สนใจสั่งซื้อติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ก้อน
061-861-3333 ขอบคุณค่ะ